อะไรเนี่ยใครแกล้งฉันเธอเหรอกีตาร์
เฮ้ยออมยา
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันทำหกไว้ก็จริงนะ แต่ฉันกำลังจะเอาผ้ามาเช็ด
ก็อิจฉาที่ฉันสวยกว่าไงอ๋อหรือว่าอยากแต่งตัวสวยๆแบบฉันแต่ไม่มีปัญญาไปซื้อชุดก็เลยมาแกล้งฉันแบบนี้
Lovely Kids Thailand
เออ นี่ วันนี้ได้ข่าวว่ามีเด็กใหม่มาสัมภาษณ์งานด้วยนะ
อ้าวเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เด็กสมัยนี้ไฟแรงซะด้วยสิ
อยากจะรู้จริงๆเลยว่าจะเก่งสักขนาดไหน คงจะเก่งแต่เอาหน้าละมั้ง
อ๋อเอาเหอะทำงานดีกว่า
มีหวีไหมเฟิร์น
ไม่มีอ่ะ ไม่ได้เอามา
หัดพกซะบ้างนะ
อ๋อทำงานได้แล้วมั้ง
แป๊บนึงผมมันยุ่ง อุ้ย
เอ้ยวันนี้กินอะไรเอาเฟิร์น
กะเพราหมูสับนี่แหละ
โอ้ยน่ากินจังเลย
ฉันทำมาจากบ้านน่ะ ทำเองด้วยนะ
แหมขยันจริงๆนะใครได้เป็นแฟนเนี่ยโชคดีตายเลย
แหม ไม่ขนาดนั้นหรอก เออ แล้ววันนี้สั่งอะไรมากินล่ะ
ก๋วยจั๊บน่ะพอดีฉันอยากกินอะไรร้อนๆโอ้ยไม่รู้ร้านจะทำอร่อยหรือเปล่าเนี่ย
ก็หัดทำเองมั้งสิ
โอ้ยพอเลยเรื่องทำอาหารนี่มาคุยกับฉันเลยสั่งเอาง่ายกว่าเยอะ อืม จืดอะ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วทำกินเองดีกว่า
เอ้ยเฟิร์นกินดีๆดิจะกินหรือจะเล่นก็เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
โทษทีพอดีดูอะไรเพลินไปหน่อยอ่ะ
หกหมดแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะ
เออผ้าอยู่ตรงหลังตู้เย็นนะ
โอเค ขอบใจ
อืมเปื้อนหมดเลยซุ่มซ่ามจริงอะ
เนต้าวันนี้กินอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บมาสิ
หูยน่ากินนะเนี่ย
ออมเดียวอย่า นั่ง
อะไรเนี่ยใครแกล้งฉันเธอเหรอกีตาร์
เออเปล่า คือ
เธออยากลองดีกับฉันเหรอ บังอาจมาแกล้งฉันใช่ไหม
เฮ้ยออมอยา
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฟิร์นยอมมาดินั่งทับน้ำที่เธอทำหกไว้อะ
ฝีมือเธอเองสินะ
ฉันทำหกไว้ก็จริงนะ แต่ฉันกำลังจะเอาผ้ามาเช็ด ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ นี่มันจงใจแกล้งกันชัดๆ เธออิจฉาฉันมากใช่ไหม
ฉันจะอิจฉาเธอเรื่องอะไรล่ะออม
ก็อิจฉาที่ฉันสวยกว่าไงอ๋อหรือว่าอยากแต่งตัวสวยๆแบบฉัน แต่ไม่มีปัญญาไปซื้อชุด ก็เลยมาแกล้งฉันแบบนี้
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะออม เธอมีเหตุผลหน่อยสิ
เหตุผลบ้าอะไรของเธอ ขนาดหน้ายังไม่แต่งเลย คงมีปัญญาซื้อได้แค่ลิปสติก 20-30 บาทละสิ กระจอก
ออม
เฮ้ยออมทำไมพูดแบบนี้ล่ะแรงไปหรือเปล่า
หุบปาก ฉันไม่ได้พูดกับเธอ
ออม ขอละ
ขอเหรอ ได้
หยุดนะ แต่งตัวก็ดี ทำไมทำตัวไร้สกุล ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแบบนี้
แล้วนี่แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ หรือว่าเป็นเด็กใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงาน แล้วไม่รู้จักฉัน ปากดีอย่างเงี้ย เพิ่งเข้ามาทำงานวันนี้วันแรกใช่ไหม
ใช่ ผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
สมัครมาตำแหน่งอะไร ไปเขียนใบลาออกเดี๋ยวนี้
ตำแหน่ง CEO ของบริษัทนี้
ฮะ CEO
คุณคือคุณจิรายุเหรอคะ
ใช่ ผมเอง
เฟิร์น เธอรู้จักเขาเหรอ
ฉันไม่รู้จักหรอก แต่เห็นเมลบริษัท forward มาว่า CEO คนใหม่ชื่อคุณจิรายุ
ผมเห็นพฤติกรรมของคุณหมดแล้ว ใช่ วันนี้ผมมาทำงานวันแรก ผมขอทำหน้าที่ของ CEO งานแรกที่ผมจะทำก็คือ ไล่คุณออก
คุณจิรายุออมขอโทษนะคะออมไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ อย่าไล่ออมออกเลยนะคะ
ออกไป
ออมขอโทษค่ะ ขอโอกาสให้ออมนะคะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะ ถอยไป
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณจิรายุ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand